สวัสดีครับผมบีนะครับจากร้านสวายพระราม2ครับพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านนะครับวันนี้นะครับผมจะพาผู้ชมทุกคนนะครับมาชมกับรถคลาส 300 cc จากค่ายยามาฮ่าครับที่เรียกว่า cc ให้มาเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับกับกำลังเครื่องยนต์ถึง 321 cc 42 แรงม้านะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับและตัวรถจะน่าใช้แค่ไหนเดี๋ยวไปดูในคลิปเต็มกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออนุญาตกราบสวัสดีแบบเป็นทางการก่อนเลยนะครับเจอกันอีกแล้วกับผมบีจากร้าน SaleBike Rama2นะครับวันนี้นะครับอย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปเลยว่าวันนี้จะพามาชมนะครับกับรถขนาดคลาส 300 cc ที่มาพร้อมกับกำลังเครื่องยนต์ที่ให้มาเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับจากค่าย Yamaha กับเจ้าตัวนี้เลยครับ Yamaha YZF R3 นะครับตัวนี้จะรถจดทะเบียนปี 2015 ที่มาพร้อมกับกำลังเครื่องยนต์ถึง 321 cc นะครับ 42 แรงม้า 2 สูบ น้ำหนักตัวรถเพียงแค่ 170 กิโลกรัมเท่านั้นเอง บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นะครับน่าใช้มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือต่างจังหวัดขับดีแรงสะใจมากๆนะครับเจ้าคันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าของแต่งมาไม่ธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโช้คหน้าหลังนะครับตัวนี้จัดเต็มกันเลยทีเดียวรายละเอียดตัวรถคันนี้เพิ่มเติมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปเต็มนะครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราชาว SaleBike Rama2นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงอยากดูรีวิวตัวรถแล้วแหละอยากรู้ว่าตัวรถคันนี้มันจะว้าวสักแค่ไหนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปว้าวของแต่งของตัวรถนะครับเราไปว้าวกับราคากันก่อนดีกว่าครับราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Yamaha YZF R3 ปี 2015 คันนี้นะครับเปิดจำหน่ายเพียงแค่ 85,000 บาทเท่านั้นครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 15,000 บาทครับตารางการผ่อนนะครับ 24 เดือนนะครับงวดละ 3,870 บาทครับในส่วนของ 36 เดือนนะครับ 2,830 บาทครับตัวนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ทุกขั้นตอนนะครับผม โอเคนะครับผมก็ฟังราคากันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวรถดีกว่านะครับขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนเลยขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงครับ เจ้า YZF R3 คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 29,000 กิโลครับสภาพรถจบๆเครื่องจบไฟสมบูรณ์ทุกจุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่งกันบ้างดีกว่าว่าของแต่งมันว้าวแค่ไหนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนตัวด้านหน้าก่อนเลยครับเจ้า R3 คันนี้นะครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับสี smoke ของ Massimo ทรงสูงนะครับป้องกันลมปะทะตัวเวลาที่ขับรถความเร็วสูงๆนะครับนอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับอุดกระจกแต่งงาน CNC ครับของปิรันย่าสีน้ำเงินนะครับเข้ากับตัวรถหล่อๆในส่วนตัวหน้ากากด้านหน้าตัวนี้นะครับที่เห็นเป็นลายคาร์บอนตัวนี้เป็น wrap สติกเกอร์ลายคาร์บอนมาครับเพื่อให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวดูดุดันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไล่กลับขึ้นมาดูในส่วนของตัวก้านเบรกและก้านคลัตช์บ้างดีกว่าครับตัวนี้ก้านเบรกก้านคลัตช์ที่ให้มานะครับตัวนี้เป็นของแต่งครับเป็นงาน CNC สามารถปรับได้ถึง 6 ระดับแล้วแต่ความชอบความถนัดของแต่ละคนนะครับไล่กลับมาดูในส่วนของตัวปลอกแฮนด์และตุ้มปลายแฮนด์บ้างดีกว่าตัวนี้ปลอกแฮนด์แต่งของโนมิโน่ครับตุ้มปลายแฮนด์แต่งสีทองนะครับงาน CNC ครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของคันนี้ดีกว่าครับที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าของแต่งมาไม่ธรรมดานะครับในส่วนของตัวโช้คหน้าและโช้คหลังนะครับขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนของตัวโช้คหน้าก่อนเลยในส่วนของตัวโช้คหน้านะครับ ตัวนี้นะครับไส้ในทั้งชุดนะครับเป็นของ Öhlins แท้นะครับนุ่มนวลนะครับขี่สบายนะครับกระแทกตกหลุมไม่มีจุกนะครับตัวนี้นอกจากไส้ในที่เป็นของ Öhlins แล้วครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับครอบโช้คนะครับ upsize นะครับเพื่อให้รถดูดุดันมากขึ้นเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวรถกับครอบโช้คสีทองนั่นเองมาดูในส่วนของตัวโช้คด้านหลังครับตัวนี้โช้คหลังนะครับเป็นโช้คหลังสับ sub tank นะครับของ Öhlins นะครับตรงรุ่นสำหรับ R3 โดยเฉพาะเลยบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับโช้คหน้าหลัง Öhlins ขี่สบายๆครับตกหลุมไม่มีจุกแน่นอนมาดูในส่วนของตัวท่อบ้างดีกว่าครับ R3 คันนี้นะครับตัวท่อนะครับที่ติดตั้งเข้ามานะครับมาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic ครับผมพร้อมกับคอท่อนะครับขนาด 2.5 นิ้ว เสียงคันนี้ผมบอกได้เลยว่าขี่มันๆเสียงบิดเร้าใจแน่นอนในส่วนด้านหลังครับยังมาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งตรงรุ่นเช่นกันนะครับแต่ตัวนี้นะครับไม่สามารถพับได้นะครับเป็นท้ายสั้นธรรมดาไฟเลี้ยวแบบ LED หน้าหลังนะครับตัวนี้ระบบไฟติดครบทุกจุดกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์และระบบไฟที่สมบูรณ์แล้วนะครับตัวรถนะครับยางหน้าหลังยังสมบูรณ์เช่นกันตัวนี้ยางหน้าหลังมาใหม่ๆครับดอกเต็มๆนะครับพร้อมสายโค้งพร้อมออกทริปแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกดีกว่าครับไปฟังเสียงเครื่องยนต์เสียงท่อพร้อม test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูด้านนอกกันดีกว่าครับโอเคครับก็มาด้านนอกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าพร้อม test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันด้วยนะครับขออนุญาตเปิดกุญแจสตาร์ทรถกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าท่อมาเสียงลั่นๆดุๆนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องกันนิดนึงดีกว่าครับ ระบบไฟติดครบนะครับเดี๋ยววนดูรอบคันกันดีกว่าครับ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาวนดูรอบคันกันดีกว่าครับ ตัวรถนะครับสีเดิมสวยใสนะครับมาหล่อๆพร้อมใช้ทุกจุดนะครับครอบโช้คหน้ามาหล่อๆครับ ยางหน้าเหลือๆนะครับเต็มๆใช้ได้ยาวเลย ชิวหน้าแต่งนะครับผมอุดกระจกแต่งครับการเบรกก้านคลัตช์ตัวนี้ปรับได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลย เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆนะครับ ตัวนี้เสียงท่อมาแบบว่าเร้าใจสุดๆ slip-on 2.5 นิ้วนะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อชัดๆกันบ้างครับ มาหล่อๆครับสติ๊กเกอร์ขอบล้อแบบสะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้ก็คืนมาเด่นๆครับรถไฟท้ายหลังมองเห็นชัดเจนป้ายทะเบียนท้าย สั้นแต่งนะครับ ตัวนี้ โช้คหลัง Öhlins ครับตรงรุ่นนะครับ โซ่เตอร์ตัวนี้เหลือครับ ใช้ได้อีกยาวเลย สภาพพร้อมใช้ครับ ตัวนี้นะครับเป็น wrap สติกเกอร์นะครับคาดลายคาร์บอนมานะครับ ให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวดูหล่อมากขึ้นนะครับ นานๆเนี่ยมาดูๆครับ ส่วนไฟที่ติดข้างเดียวอันนี้นะครับ เป็นไฟต่ำนะครับ เมื่อเปิดไฟสูงนะครับ ตัวนี้จะติดข้างหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูครับ อันนี้ครับไฟสูงนะครับ เมื่อเปิดไฟสูงจะติดครบสองข้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูแกนโช้คกันนิดนึงครับผมในส่วนของตัวโช้คหน้านะครับ ที่บอกไว้ว่าเป็นไส้ในของ Öhlins นะครับ ตัวนี้นะครับทั้งซ้ายขวานะครับ มาเนิ่มๆครับเดี๋ยวดูรอบการทำงานของเครื่องยนต์กันนิดนึง น้ำปัดเรือนไมล์บอกรอบปกตินะครับ ผมไฟบอกเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นปกติเลยโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์ครับ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Yamaha YZF R3 ปี 2015 คันนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนต่างๆ สามารถกดดูด้านล่างใต้คลิปได้เลย แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ